สวัสดีครับ ผมเด็กชายชวธิกรวัฒนมงคลศิลป์ชื่อเล่นชื่อน้องไอคอนหมายเลขสามครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิชยศเจริญสุภาพครับ เอ่อ ชื่อเล่นชื่อน้องเป็นไทยครับ
อ๋อ ก็เคยดูครับผม น้องเขาตีดีมากครับ แล้วก็มี feeling ตอนตีด้วยครับผม
ก็เขาก็ตีได้สุดยอดเลยครับ แล้วก็มีลูกเล่นที่เยอะมากเลยครับ
ก็นิดหน่อยครับผม
ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบครับ
ก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
มั่นใจอยู่แล้วครับ
ผมก็อยากจะตีกลอง cover ลง YouTube นะครับผม แล้วก็ตีให้พ่อแม่ดูนะครับผม
อยากไปตีอยากเป็นศิลปินครับ ก็ขึ้นเวทีใหญ่ๆครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับผมเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับผมที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง True Digital Park ครับ สุขุมวิท ร้อยหนึ่ง เริ่มบ่ายสองโมงครับผม
สวัสดีครับ